โกโก้ ไปตลาดเช้าวันเสาร์ทุกคน วันนี้เซฮายพาไปตลาดเหมือนเดิม ดูผู้คน กับบรรยากาศ นี่ เขามาเล่นบาสกันตอนเช้า บรรยากาศดีทุกคนดู นี่ มีคนอยู่นะ เล่นกันทุกทุกเช้าเสาร์อาทิตย์อะ เขาจะมาเล่นกัน เล่นกีฬา ส่วนเซฮายก็วิ่งแต่เช้าต้องดูถนนก่อนนะทุกคน รถชนจะข้ามถนน วันนี้ก็เดินไปเรื่อยๆ เห็นปะ เหมือนเดิมน่ะควันขโมงอะ ขายไก่เหมือนเดิม ร้านขายไก่เจ้าประจำคนเยอะมากเลยเสาร์อาทิตย์อะ ขายดิบขายดี ถ้า ถ้าเกษียณออกจากงานอะมาขายไก่ย่างแข่งได้ไหม ทุกคนว่าเซฮายจะทำได้ไหม ดูน่ะ ควันขโมงเลย น่าจะขายดิบขายดี ไม่รู้ว่าร้านเขาหรือร้านเรานะว่าขายดีอะ ทุกคน อยากเป็นแม่ค้าไหม
เย็นเนี่ยใส่
ไม่รู้จะขายได้ไหมอะ ใจก็อยากเป็น ทุกคนข้ามถนนก่อน ข้ามถนนถึงแล้ว